Estoy resfriado ผู้ชาย Estoy resfriada ผู้หญิง ฉันเป็นหวัด Estoy mareado ผู้ชาย Estoy mareada ผู้หญิง ฉันรู้สึกเวียนหัว Soy alérgico a แพ้อะไรก็ใส่เข้าไปข้างหลัง a ได้เลยนะคะ ฉันแพ้ Me siento mal ฉันรู้สึกไม่สบาย No me siento bien ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี He vomitado ฉันอาเจียน Tengo fiebre ฉันมีไข้ Tengo tos ฉันมีไอ Tengo diarrea
ฉันท้องร่วง
Me duele ฉันเจ็บ Me duele los oídos ฉันเจ็บที่หู Me duele la cabeza ฉันปวดหัว Me duele la garganta ฉันเจ็บคอ Me duele el diente ฉันปวดฟัน Me duele el estómago ฉันปวดท้อง Me duele la espalda ฉันปวดหลัง เป็นไงคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนำไปฝึกนะคะ ท่องจำนะคะ จะได้ใช้เวลายามเราไปหาหมอเวลาเราจำเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันยาวเกินไปนะคะ นุชจะให้คลิปนี้นะคะ อาการเจ็บป่วยนะคะ นุชจะเพิ่มลงไปในคลิปใหม่ให้อีกด้วยนะคะ เป็นเพื่อเพื่อนๆคนไหนไม่มีเวลาจะได้อ่านได้แบบสบายๆ นี้นุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Adiós.